สวัสดีครับวันนี้เราก็มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ จะเป็น เราสิไปเบิ่ง การอัปเดตนะครับตั้งเวทีของวง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ <coughs> พาไปเบิ่งนะครับ เพิ่งจอดรถนะครับ เวที อากาศก็ร้อนครับร้อนแรงมื้อนี้ เบิ่งนะครับ การติดตั้งก็ได้ 70% แล้วนะครับ ประมาณ 70% แล้ว ระบบฉาก จอ ระบบไฟเหลือบ่หลายนะครับ ระบบไฟก็สิแล้ว น่าจะประมาณ 70% แล้วครับ นี่ครับ เป็นการออกงานครั้งแรกนะครับ เป็นงานแรกเลยของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ งานแรกนะครับ ทำการแสดงที่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ วันที่ 5 กันยายน 2527 นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งเวที ทั้งฮ้อนนะครับฮ้อนแห้ง นี่บริเวณงานนะครับ จะมีเครื่องเล่น นี่รถสังกะสีก็ กำลังมานะครับเพิ่นกำลังสิ เอาลง ติดตั้งสังกะสี รอบงานนะครับ มาเสร็จ นี่ครับอันนี้ก็บริเวณ สถานที่ว่าการอำเภอนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่ว่าการอำเภอ ครับผมเดี๋ยวเวทีเสร็จเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ